คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับพอดแคสต์คาทอลิกที่เราพูดคุยกันนะครับอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับท่านผู้ฟังที่ฟังมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ในปีที่ผ่านมานะครับรายการของเราก็ครบรอบ1ปีไปเมื่อกุมภาครับเราอยู่ในเดือนกรกฎาคมหลังจากที่พูดคุยกันในส่วนของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับเราก็พบว่าเราปรับผังนิดนึงนะครับจากที่เคยพบกันในทุกวันพฤหัสของสัปดาห์อันนี้มาตั้งแต่วันต้นสัปดาห์เลยครับทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎานี้เป็นต้นไปครับกรกฎาคมในปี 2022 นะครับผมก็ลองไปย้อนกลับไปดูว่าเราใช้ ธีมในเรื่องของภาพยนตร์กันมากี่ครั้งแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีภาพยนตร์ที่อัดอั้นอยากจะเล่ามาพอสมควรครับก็เลยพบว่าเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยกันมา4ซีซั่นแล้วนะครับครั้งนี้เป็นซีซั่นที่5ครับแล้วก็อยู่ในเดือนกรกฎาคมนะครับเราให้ชื่อตอนว่าฟังหนังดูสาระภาคพอดแคสต์ซีซั่น5เรียกเขาว่าพ่อตลอดเดือนครับเราจะมาชมภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับพ่อนะครับพ่อบาทหลวงพ่อไล่ผีคุณพ่อที่เป็นคณะฤาษีนะครับหรือว่าคุณพ่อที่มีลูกเกิน100คนและที่สุดนะครับปลายเดือนของเดือนกรกฎานี้ครับคุณพ่อที่เป็นนักปั้น นะครับติดตามรับฟังกันได้สม่ำเสมอครับพบกันทุกวันจันทร์นะครับเวลาประมาณ 9:00 น.เป็นต้นไปครับเป็นเพื่อนร่วมทางกันไปนะครับก่อนหน้านั้นที่เราจัดในส่วนของภาพยนตร์ในแบบฟังหนังดูสาระภาคพอดแคสต์นะครับซีซั่น1เราเริ่มเมื่อเดือนกันยายนของปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นเอาภาพยนตร์นั้นมาสอนเหมือนสอนคำสอนนะครับแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวที่อาจจะดูแปลกๆเรื่องคนที่สงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับไล่ปีศาจเอ่ยเรื่องของศีลแก้บาปเอ่ยเรื่องของจะมีใครที่เป็นผู้หญิงแล้วบวชเป็นพระสงฆ์ได้ไหมนะครับอันนั้นก็เป็นซีซั่น1ครับพอซีซั่น2เราอยู่ในเดือนกรกฎาคมนะครับเราก็ให้ชื่อตอนว่าเข้มขึ้นนะครับแล้วเราก็เล่าเรื่องของแม่พระประจักษ์ที่ฟาติมาบ้างนะครับเรื่องของปัญหาในช่วงของนายวันวันบ้างนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ LGBT หรือร่างทรงนะครับพอซีซั่น3ครับอยู่ในเดือนพฤศจิกายนครับเราก็ให้ชื่อตอนนั้นธีมนั้นว่า พฤศจิกามาแปลกสรรหาเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Midnight Mass นะครับเรื่อง Unholy อะไรต่างๆนะครับเราก็นำมาสรรหาให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามอย่างต่อเนื่องพอต้นปีครับของปี 2022 เดือนเมษายนนะครับเราก็เป็นซีซั่น 4 เอาภาพยนตร์เอเชียครับแต่ว่าเน้นไปที่เรื่องของครอบครัวและวันนี้ครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในซีซั่น 5 ครับเป็นเรื่องของเรียกเขาว่าพ่อครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังนะครับไปรับชมรับฟังภาพยนตร์ผ่านทางพอดแคสต์นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Father Stu นะครับก็เป็นชื่อที่น่าจะย่อมาจากชื่อของคุณพ่อบาทหลวงนะครับเขาก็ชื่อว่าคุณพ่อสตูรองนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวชีวิตจริงเลยครับชีวิตจริงของคุณพ่อท่านนี้ที่มีความใฝ่ฝันตั้งใจครับอยากจะเป็นนักมวยนะครับแล้วเราก็เลยให้ชื่อตอนนี้ว่า Father Stu นะครับในสังเวียนชีวิตครับเรื่องราวของภาพยนตร์นะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากชีวิตจริงของคุณพ่อสตูนะครับท่านก็มีชีวิตในวัยเด็กเนี่ยครับก็เกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างแตกสานซ่านเซนครับคุณพ่อไปทางคุณแม่ไปทางนะครับแล้วก็แต่ละคนก็ใช้ชีวิตกันแบบเป็นตัวของตัวเองเต็มที่เลยครับสิ่งที่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือว่าน้องชายของเขาครับก็มาเสียชีวิตตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับน้องชายของเขานี่ก็มีความพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบุคลิกหน้าตาความสามารถแต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาด้อยกว่าน้องชายนะครับประสบการณ์ในวัยเด็กเนี่ยก็ค่อยๆสร้างเขาให้เป็นคนที่รู้สึกว่ามีปมแต่ว่าเขาก็มั่นใจในเชิงหมัดเชิงมวยครับแล้วก็ชกมวยไปเรื่อยๆเนี่ยที่สุดก็พบว่าแหมสังขารมันก็ไม่แน่นอนนะครับแต่หน้าตาดีก็เลยคิดว่างั้นฉันจะเปลี่ยนเส้นทางไปหาเส้นทางสู่ดวงดาวเลยครับก็มาที่ฮอลลีวูดนะครับแล้วที่สุดที่ตรงนั้นเนี่ยก็ค่อยๆได้พบกับผู้หญิงที่ถูกตาต้องใจนะครับแล้วก็ได้พบกับความเป็นจริงที่ที่สุดแล้วการเป็นดาราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับแล้วก็จับพลัดจับผลูครับก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆได้รับความเชื่อแล้วก็จากผู้หญิงที่สนใจเนี่ยครับเธอเป็นคุณครูสอนโรงเรียนในวันอาทิตย์ให้กับเด็กๆครับก็เลยตามไปตามไปจีบตามไปอะไรต่างๆนะครับที่สุดความรักก็พาไปสู่ความรักที่มากกว่านั้นก็คือความรักกับการสัมผัสกับองค์พระเป็นเจ้านะครับโหนั่นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวผมเล่าบทเดี๋ยวมันก็จะทำให้รู้สึกว่าสปอยเยอะไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูแล้วจะไม่ค่อยสนุกนะครับเรื่องนี้มันมาจากเรื่องจริงแต่มากไปกว่าเรื่องจริงก็คือว่าใครเป็นคนสร้างนะครับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากศรัทธาส่วนตัวของมาร์ควอนเบิร์ตนะครับซึ่งก็เป็นดาราที่แสดงนำนั่นเองนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็ที่สุดก็นำบทนี้ไปเสนอที่นู่นที่นี่ไม่ผ่านเพราะว่าผมเชื่อว่าก็ไม่น่าผ่านเพราะว่ามันก็อาจจะ ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับที่สุดนะครับก็ได้ผู้มีความเชื่อดุจเดียวกันครับเขาชื่อว่าคุณเมนกิฟสันอันนี้ก็เป็นดาราดังอีกคนหนึ่งนะครับนอกจากจะร่วมทุนกันแล้วนะครับก็ยังให้คนกำกับและเขียนบทก็คือโรซินรอสนะครับอันนี้ก็เป็นแฟนหรือภรรยาของคุณเมนกิฟสันนั่นเองโปรเจกต์หนังจึงเกิดขึ้นจากความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อจากชีวิตจริงของบาทหลวงคนหนึ่งครับที่ก่อนที่จะเป็นบาทหลวงเป็นนักมวยนะครับเส้นทางของชีวิตนักมวยนะครับความใฝ่ฝันจะเป็นดาราแต่ที่สุดก็เป็นพระสงฆ์คาทอลิกครับทีนี้ถามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดูไปแล้วได้ข้อคิดอะไรถ้าจะมองในมุมศาสนานี่นะครับเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของคำว่ากระแสเรียกครับกระแสเรียกเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ง่ายแต่ว่าเมื่อใครที่ได้รับกระแสเรียกแล้วเรียนรู้ทำความเข้าใจเนี่ยเขาก็จะพบว่าน้ำพระทัยนะครับของพระเป็นเจ้าที่ปรารถนาให้เขาเป็นอะไรที่สุดเขาก็จะเป็นสิ่งนั้นถ้าเกิดเขาฟังเสียงเรียกของพระเจ้าอย่างตั้งใจครับ Father Stu เนี่ยนะครับเริ่มมาจากครอบครัวที่มีความยากลำบากนะครับมีปมเป็นนักมวยอยากเป็นดาราและที่สุดก็เป็นพระสงฆ์กระแสเรียกของเส้นทางของชีวิตพระสงฆ์นี่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเมื่อมาจะเป็นดาราเมื่อมาเจอผู้หญิงที่ชอบเนี่ยครับที่สุดก็ไปเจออุบัติเหตุอุบัติเหตุเป็นจุดหักเหที่ทำให้เขาเริ่มพบแสงสว่างแห่งความเชื่อเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งได้พูดคุยและผู้ชายคนนี้ก็เตือนเขานะครับว่าอย่าขับรถแต่ผู้ชายคนนี้หน้าทรงเหมือนองค์พระเยซูเจ้ามากเลยนะครับแล้วที่สุดเขาก็ไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใครขณะที่เขาป่วยเขาก็เหมือนเขาเห็นแม่พระนะครับแต่ที่สุดความเชื่อกับการเป็นคนที่มั่นคงในสิ่งที่ตั้งใจเนี่ยเขาก็นำตัวเองเข้าไปโดยอยากจะเป็นบาทหลวงครับแต่สิ่งที่น่าคิดก็คือว่ากระแสเรียกและเส้นทางเนี่ยมันมีอุปสรรคไหมนะครับ มันดูเหมือนว่าไม่มีอุปสรรคครับแต่ว่าที่สุดก็มีอุปสรรคจนได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาชอบผู้หญิงคนนั้นนะครับผู้หญิงเธอก็ชอบเขาด้วยนะครับแต่ผู้หญิงเป็นคนที่ศรัทธาครับก็ชื่อว่าคาเมนคาเมนนี่ก็บอกว่าถ้าเธอจะรักเรานะครับเธอก็ต้องเข้าเป็นคริสต์ก่อนนะครับต้องล้างบาปถ้าเธอจะแต่งงานกับเราจะคบกับเราจริงจังเนี่ยนะครับเธอก็ต้องเป็นคริสต์ก่อนแล้วก็ต้องตั้งใจที่จะคล้ายๆว่าก็เอาเรื่องคำสอนในเรื่องของการที่ต้องแต่งงานก่อนถึงจะมีอะไรกันได้อะไรเงี้ยครับที่สุดนะครับโอ้ Father Stu ของเราก็ทำทุกขั้นตอนครับจนคาเมนเนี่ยรู้สึกว่าพร้อมแล้วนะครับแต่เมื่อคาเมนพร้อมครับ Father Stu ของเราไม่พร้อม Father Stu บอกว่าอยากเป็นพระสงฆ์โหคาเมนเศร้าเลยนะครับจากคนที่มีศรัทธาอ้าวชายคนหนึ่งที่หมายมั่นปั้นมือว่าแบบจะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับก็ไม่เป็นแบบนั้นครับที่สุดเมื่อคุณพ่อสตูนะครับก็เข้าไปเรียนเป็น brother แล้วก็เตรียมตัวนะครับดูเหมือนว่าชีวิตก็ใกล้ชิดพระเป็นเจ้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับกำลังจะบวชนะครับแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นก็คือว่าเขาโรคเก่ากำเริบจากการชกมวยนะครับคุณพ่อสตูแกก็เป็นโรคที่ย่อมาก็คือ IBM นะครับเป็นโรค Inclusion Body มิโซซิติกก็เป็นโรคแปลกๆครับแต่ว่าก็ทำให้การเคลื่อนไหวหรือว่าการเดินเหินเนี่ยมีความยากลำบากแล้วที่สุดเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้บวชเอานะครับพอเหมือนจะไม่ได้บวชเอาเนี่ยนะครับที่สุดทางเขาเรียกว่าสภาสงฆ์หรือบ้านของสังฆราชหรือมิซังเนี่ยนะครับก็ไม่อนุมัติให้บวชครับแต่ว่าวัดที่คุณพ่อสตูสังกัดนะครับหรือชาวบ้านในแถบละแวกเดียวกันเนี่ยก็ส่งจดหมายไปที่สุดคุณพ่อก็ได้บวชแต่บวชได้สักพักก็รับใช้พระเป็นเจ้าได้ประมาณ 4-5 ปีก็ต้องสิ้นใจเห็นเส้นทางแบบนี้ไหมครับมันเป็นเส้นทางของ กระแสเรียกที่น่าสนใจมันเป็นเส้นทางของชีวิตคนคนหนึ่งที่อาจจะมีความปรารถนาบางอย่างแต่ที่สุดพระเป็นเจ้าก็เขาบอกว่าเหมือนกับชะตากรรมเล่นตลกแต่ที่สุดแล้วชายคนนี้โดยความมุ่งมั่นตั้งใจก็ได้เป็นพระสงฆ์ที่สุดแล้วเขาก็ได้ตอบรับกระแสเรียกของการเป็นพระสงฆ์แต่ระหว่างเส้นทางเหล่านี้มันต้องมีการพิสูจน์ตนเองมันต้องมีการเรียนรู้ว่าที่สุดแล้ว น้ำพระทัยของพระกระแสเรียกมันคืออะไรมองลึกไปกว่านั้นนะครับผมชอบบางฉากครับที่ในช่วงที่เรียนเป็นบราเดอร์เนี่ยก็จะมีการไปฝึกงานก็เข้าไปที่เหมือนกับน่าจะเป็นในคุกแล้วก็จะมีพวกบราเดอร์ที่ดูศรัทธาเรียบร้อยมีความมุ่งมั่นมานะนะครับทำตัวแบบสำรวมก็เข้าไปพร้อมกับคุณพ่อสตูจิโกของเรานี่แหละครับแต่ที่สุดแล้วคนคุกก็ท้าทายนะครับโดยคำถามที่บางครั้งตอบยากนะครับแล้วบราเดอร์ที่เรียบร้อยคนนั้นก็ตอบไม่ได้ครับแต่บราเดอร์สตูนี้ช่วยไว้นะครับก็เข้าใจคนที่อาจจะผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีนะครับอาจจะเป็นจิ๊กโก๋อาจจะเป็นนักเลงอาจจะต้องทำให้เข้าคุกแต่ที่สุดแล้วเขาก็สามารถที่จะนำประสบการณ์ที่เลวร้ายเหล่านั้นกลับมาสอนชีวิตของคนพวกนั้นได้นะครับที่สุดคำถามก็เกิดขึ้นว่าพระเป็นเจ้าต้องการคนแบบไหนคนที่เป็นคนดีอยู่แล้วหรือคนที่ต้องการที่จะปรับตัวเรียนรู้และทำตนเองให้เป็นเครื่องมือเพื่อองค์พระเป็นเจ้านะครับสังเวียนชีวิตของคุณพ่อสตูนะครับที่สุดแล้วเขาก็พบกับการท้าทายการทดลองมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ค่อยๆบอกกับเราครับว่าที่สุดแล้วถ้าเกิดเราติดตามไปในเส้นทางที่เราปรารถนาในเส้นทางที่เราพบเจอพระเป็นเจ้าในเส้นทางที่เรามั่นใจว่าเป็นกระแสเรียกของเราครับที่สุดปลายทางเราจะพบคำตอบมันไม่ได้แปลว่าระหว่างทางแน่นอนมันจะพบความบรรเทาใจมันจะพบความท้าทายของปัญหาระหว่างทางมันจะมีสังเวียนชีวิตที่ต้องต่อสู้เผชิญแต่ที่สุดแล้วครับมันจะมีคำตอบให้กับปลายทางของชีวิตของเราว่าเราต้องการอะไรนะครับสังเวียนชีวิตของคุณพ่อสตูจึงเป็นบทภาพยนตร์ที่ถ้าดูให้สนุกสนานเพลิดเพลินอาจจะไม่กล้าให้5ดาวนะครับแต่ถ้าดูให้เข้าใจชีวิตอาจจะน่าสนใจครับและสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็น จุดแข็งอีกประการหนึ่งเลยนะครับก็คือบรรยากาศที่ถูกผสมผสานไปในบทเพลงในแบบเขาเรียกว่า Southern Gothic นะครับอบอวลอยู่ตลอดเรื่องนี้ครับและไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบนะครับที่เป็นผลงานของคุณ Dixon Hinsliff นะครับเป็นเพลงบรรเลงหลายๆเพลงที่น่าสนใจนะครับแล้วก็กล้าที่จะนำบทเพลงบางเพลงนะครับเอามาอยู่ในภาพยนตร์เช่นบทเพลงบรรเลงที่ชื่อว่า Orange นะครับหรือ Mary เนี่ยก็ทำให้เราเห็นภาพบางภาพนะครับของชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เป็นคุณพ่อบาทหลวงนะครับชีวิตของคุณพ่อบาทหลวงหลายๆคนที่เราได้พบเห็นเจอผมเชื่อว่าไม่ต่างกันนะครับแต่คนเหล่านั้นสามารถที่จะใช้อุปสรรคให้เป็นปัจจัยในการเจริญชีวิตใช้ประสบการณ์เพื่อจะบอกเล่าประสบการณ์นั้นกับผู้ที่พบเห็นแน่นอนนะครับมี10ไม่ได้10แต่ว่าก็ไม่ได้สูญเสียทั้งหมดและสิ่งที่เขาได้นั้นก็สามารถเป็นบทเรียนให้กับเราต่อไปนะครับชีวิตของคุณพ่อสตูที่มีอยู่จริงและถูกบอกเล่าในภาพยนตร์เป็นชีวิตที่ถ้าเป็นชีวิตจริงผมเชื่อว่าคงเข้มข้นนะครับแต่ว่าเป็นภาพยนตร์ก็คงต้องมีภาษาหนังต้องมีสิ่งที่ทำให้น่าสนใจแต่จริงไม่แพ้กันนะครับขอให้ได้พบเจอกันแล้วกันนะครับเป็นยังไงครับจบกันไปนะครับภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับบรรดาพ่อๆทั้งหลายเรียกเขาว่าพ่อนะครับคุณพ่อสตูกับสังเวียนชีวิตนะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวที่ดีมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเราพบกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับแล้วเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่พูดถึงคำว่าพ่อครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ